ห้าพลังงานเงินนะคะ ความลับมหาเศรษฐีนะคะ ใช้จูนเรื่องนี้ตลอดเวลานะคะ มันทำให้เขามีพลังงานการเงินที่ flow แล้วก็ happy เป็น happy money เป็นการมีเงินแบบว่าสบายๆ เงินคล่อง ดังนั้นมาจูนพลังงาน ห้า พลังงานเงินกันดีกว่าค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คุณต้องเข้าใจองค์ประกอบ สาม อย่างนะคะ ในการที่คุณจะจูนพลังงานที่ดีนะคะ ในที่นี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาจะบอกว่าสมองเรามี สาม part คือ three brain นะคะ ก็คือ ร่างกายเรามีสมอง สาม สมองนะคะ ก็คือสมองส่วนแรกก็คือสมองเรานี่แหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็สมองส่วนที่สองก็คือลำไส้ก็คือเป็นสมอง part ของการเป็นจิตวิญญาณนะคะ คือจิตวิญญาณสัญชาตญาณทั้งหมด แล้วก็หัวใจ heart ก็คือความรู้สึกต่างๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าสามอย่างนั้นลิงก์ไปด้วยกันนะคะ แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า สมองของคุณคิดแล้วก็ลำไส้คุณแปรปรวนแบบไม่ไปทางนั้นอึดอัด แล้วก็หัวใจคุณไปอีกทางนึง สิ่งที่คุณจะต้องมาโฟกัสก็คือลำไส้ของเราหรือจิตวิญญาณของเรากำลังจูนบางอย่าง ให้คุณเลือกจิตวิญญาณก่อนนะคะ บางครั้งอะสมองเราอะเราเชื่อมันไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีข้อมูลมันเยอะ overload เราจะเห็นได้ว่าทำไมเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเราถึงจะต้องวางความคิดลง แล้วก็นั่งสมาธิหรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับความคิดตรงนั้น เพราะว่าอะไรพอสมองมันโล่งอะมันจะคิดออก นั่นก็คือการจูนกับจิตวิญญาณ การจูนกับ higher self หรือว่ามหาปัญญาด้านบน แล้วหัวใจเราจะตื่นเต้น หัวใจเราจะเต้นแรง ดังนั้นเนี่ยมันจะมีคำพูดที่บอกว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณเรานำเสมอ ไม่ใช่สมองนะ ถ้าสมองมันก็แค่แบบ ร่างกายเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยกายใจจิตวิญญาณเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าสามอย่างนี้ตรงกันก็คือคุณก็จะทำทุกอย่างได้อย่างง่ายและโฟลว์มากขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีเขาใช้ในการตัดสินใจต่างๆ ถ้าบางอย่างเนี่ยความคิดของเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แต่ว่าเขาเชื่อสัญชาตญาณเขาเชื่อหัวใจเขา มันจะไปในการที่เขาเลือกสิ่งนั้นได้ถูกทางเสมอนะคะ เทคนิคที่สองของอับราฮัมฮิกก็คือการที่คุณเคลียร์ว่าคุณต้องการอะไร และคุณ happy มันจะนำพาสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาเข้ามา เงินเข้ามา money come ดังนั้น get clear and get happy และมีความสุข คุณทำแค่นั้น ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคลียร์และคุณยังไม่มีความสุข เงินไม่ flow เงินไม่เข้ามา หรือสิ่งที่คุณต้องการไม่เข้ามา นี่คือความจริงนะคะ ดังนั้น จงให้ตัวเองอนุญาตตัวเองให้มีความสุขและ flow เพื่อที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากขึ้นมากขึ้น ข้อที่สามนะคะ จักรวาลไม่รู้ว่าการที่มีเงินในบัญชีของคุณเนี่ยมีจริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณแค่รู้สึกว่าคุณมีเงินในบัญชี นั่นคือหมายความว่าอะไร หมายความว่าจักรวาลสื่อสารกับเราด้วยความรู้สึก ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีเงินในบัญชี รู้สึกว่าคุณรวย จักรวาลก็จะมีโอกาสส่งการเงินส่งความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเงินในบัญชีแล้วคุณรู้สึกไม่มีเงินในบัญชี นั่นก็เป็นเหตุผลว่าคุณไม่มีเงินมากขึ้น คุณก็จะเป็นคนที่ ลำบากไม่มีเงินมากขึ้น ดังนั้นจักรวาลสื่อสารกับเราด้วยความรู้สึก เหมือนกับเราพูดถึง เอ ไอ เนาะ เอ ไอ แบบจับเรดาร์เราใช่ไหม จักรวาลก็เหมือนกัน เอ ไอ จักรวาลคือเขาจับความรู้สึกเรา ถ้าความรู้สึกเราอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกเราเติมเต็ม fulfill มีความรู้สึกดี รู้สึกมั่งคั่ง จักรวาลก็จะจูนสถานการณ์โอกาสต่างๆ เข้ามาหาเราให้เรามีโอกาสที่มีเงินมากขึ้น หรือว่าอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ไม่เคยขาดแคลนนั้นคนที่ไม่เคยขาดแคลน เขาจะรู้สึกดี เขาจะรู้สึกว่าเขารวย เขารู้สึกอุดมสมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็นนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่อึมครึม สภาวะที่ไม่โอเคเลยนะคะ ให้คุณเปลี่ยน story นะคะ ให้คุณเปลี่ยน story ให้คุณรู้สึกดีขึ้น ให้คุณรู้สึกตื่นเต้นขึ้นเล็กน้อย เช่น สมมติว่าคุณติดขัดกับเรื่องการเงินมากๆ แต่ว่าคุณอยากออกจากตรงนั้น คุณแค่เปลี่ยนเรื่องหมายว่าเล่าเรื่องใหม่ ลองแต่งเรื่องให้กับตัวเอง เช่น จะดีไหมนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีเงินเข้ามาในบัญชีหลักล้าน ฉันอยากรู้จังเลยว่าฉันจะรู้สึกยังไง ฉันจะตื่นเต้นไหม ถ้าเกิดว่าฉันมีเงินหลักล้านเข้ามาในบัญชี ถ้าเกิดว่าฉันได้กินของอร่อย ฉันจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าฉันมีบ้านหลังใหม่ บ้านหลังนั้นจะเป็นอย่างไร ลองเขียนสตอรี่ใหม่ ลอง เล่าเรื่องนิทานเรื่องใหม่ให้กับตัวเอง ที่ต่างออกไปจากตอนนี้ที่คุณเป็นอยู่ ลองทำดูแล้วคุณจะรู้สึกว่า พลังงานคุณดีขึ้น แล้วคุณจะไม่เป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับพลังงานของการติดขัดเรื่องเงินนะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ให้คุณกลับไปถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงต้องอยากมีเงิน ทำไมคุณถึงต้องมีเงิน มีเงินมันทำให้คุณเป็นยังไง ซึ่งอับราฮัมฮิกเนี่ยได้สรุปไว้ดีมากๆ จริงๆแล้วเราต้องการเงิน เพราะว่าถ้าเรามีเงินเราจะรู้สึก อิสระ ถ้าเรามีเงินเราจะรู้สึกว่าเราสามารถเป็นผู้เลือกได้มากขึ้น ถ้าเรามีเงินเรารู้สึกว่าเราจะสนุกมาก เพราะว่าเราจะสามารถทำอะไรในสิ่งที่เราอยากจะทำ ถ้าเรามีเงินเราจะรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของที่เจ้าของบริษัทเจ้าของเงิน ดังนั้นคุณมีเงินเพื่อที่คุณจะตอบสนองความรู้สึก หรือคุณมีเงินเพราะว่าเพื่อคุณจะได้ซื้อของช้อปปิ้ง คุณช้อปปิ้งของเพราะว่าคุณจะได้รู้สึกดี ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเช่นเดียวกัน เราก็ shortcut ไปเลยว่าทำไมเราต้องรอให้เรามีเงิน เราก็ความรู้สึกดีไปเลยสิ เราก็รู้สึก feel good ไปเลยสิ เพื่อที่จะเป็นการตอบโจทย์แล้วว่าเราจะได้มีเงินมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าจักรวาลคุยกับเราด้วยความรู้สึกนะคะ ดังนั้นถ้าเรารู้ความลับนี้แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกแย่รู้สึกติดขัด เพราะเรารู้ว่าถ้าเรารู้สึกดีไปเรื่อยๆแล้วรักษาพลังงานดีๆของเราไปเรื่อย การเงินจะโฟลว์มากขึ้น นี่คือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสจริงไม่จริง ซึ่งถ้าใครนะอยากจะมีพลังงานโฟกัสการเงินที่มากขึ้น มีการเงินที่ไหล flow มากขึ้น เมย์แนะนำคลาสนี้ที่กำลังจะเปิดนะคะ The Law of Money นะคะ เป็นกฎของเรื่องเงิน สิบเจ็ด กฎจิตวิญญาณแห่งการเงินที่ทำให้การเงินคุณไหล flow มากขึ้น ที่ทำให้คุณดึงดูดเงินได้ง่ายและดีมากขึ้น train ให้คุณเป็นพลังงานที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ในคลาสนี้เราจะสอนสดกันวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ ใครสนใจลงทะเบียนและเรียนได้เลยนะคะ ในคลาสนี้ราคาพิเศษนะคะ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ Lady May ให้ราคาพิเศษนี้เฉพาะ ห้า ท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ใครสนใจรีบลงทะเบียนนะคะ ทักมาที่ ไลน์ แอด แอด Lady May ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคลาสค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย